สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2559 นะคะ เริ่มต้นนะคะ ตัวแรกนะคะ คือตัว Bangkok Chain Hospital หรือตัว BCH นะคะ ผลประกอบการ quarter 4เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าจะปรับตัว ค่อนข้างดีนะคะ โดดเด่นมากนะคะ ก็เราทางฝ่ายจึงปรับประมาณการกำไรสุทธิทั้งปีของปี 58 ขึ้นนะคะ โดยมองว่าใน quarter 4เนี่ยกำไร จากการดำเนินงานเนี่ยจะคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 18.7% Q on Q แล้วก็ 18.5% Year on Year นะคะ อยู่ที่ 171 ล้านบาทนะคะ หลังจากที่ World Medical Center มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็มีการจับลูกค้าต่างชาตินะคะ มีการเซ็นสัญญาร่วมกับรัฐบาลโอมาน แล้วก็มี ทำให้ตัวสัดส่วนผู้ป่วยที่เป็นต่างชาติเนี่ยเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ลูกค้าชาวจีนก็ทยอยเข้ามาใช้บริการต่อเนื่อง หลังจากมีการเซ็นสัญญาแบบ Exclusive นะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามกระแสการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ ก็คาดว่าในตัวรายได้นี่ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 1,594 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นประมาณ 8% Q on Q Gross Margin ก็มองว่าใกล้เคียงกับ Quarter 3 นะคะที่ 31.4% แต่ถ้าเทียบกับ Year on Year แล้วก็จะดีขึ้นนะคะ ค่อนข้างเยอะเพราะว่า Quarter 4 ของปีที่แล้วเนี่ย Gross Margin อยู่ที่ 30.8% นะคะ ทางฝ่ายจึงปรับประมาณการกำไรทั้งปีนะคะ อยู่ที่ 507 ล้านบาท จากเดิมที่คาดไว้ที่ 451 ล้านบาทนะคะ สำหรับปี 59 เนี่ยก็ยังมองกำไรที่โตได้ต่อเนื่องนะคะ โดยมองว่า ตัว World Medical Center เนี่ยจะมีการปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สัดส่วนรายได้ก็จากมาจากต่างชาติก็เพิ่มมากขึ้น ทำให้มีสัดส่วนรายได้เข้ามาจาก 5% มาเป็น 7% นะคะ มีการเซ็นสัญญาอย่างที่กล่าวไปก็คือเป็น Exclusive กับลูกค้าจีนนะคะ แล้วก็กับรัฐบาลโอมานนะคะ ก็คาดว่าจะแนวโน้มการขยายตัวของผู้ป่วยต่างชาติมีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผลการดำเนินงานในเครือเนี่ยก็จะมีการตอบรับได้ดีขึ้น เพราะว่ามีการ ประกันสังคมเนี่ยตัวในที่เกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์แล้วก็ฉะเชิงเทราการุณเวชรัตนาธิเบศรเนี่ยทำให้มี โควต้าเพิ่มมากขึ้นนะคะคาดว่าจำนวนผู้ประกันตนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น เป็น 800,000 รายนะคะ จากตอนปัจจุบันนะสิ้นกันยาเนี่ยอยู่ที่ 6.97 แสนรายนะคะ ก็จะส่งผลให้รายได้จากกิจการของโรงพยาบาลเนี่ยถ้ามองโตขึ้น 10.6% year on year นะคะ แล้วก็มอง gross margin ที่ดีขึ้นนะคะ มาอยู่ที่ 31.9% ก็ปรับราคาพื้นฐานเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เป็น 9.50 บาทนะคะ แนะนำทยอยซื้อนะคะ ตัวที่2เป็นตัวไทยคมนะคะ ไทยคมก็ประกาศกำไรสุทธิออกมานะคะ โดยที่มีกำไรอยู่ที่ 2,122 ล้านบาทนะคะ โตขึ้น 33% year on year นะคะผลประกอบการออกมาเนี่ยต่ำกว่าที่ประมาณการไว้เล็กน้อยนะคะโดยที่ทำไว้อยู่ที่ 2,164 ล้านบาทนะคะ อันนี้ราคาตัวกำไรที่โตขึ้นหลักๆนะคะก็คือรายได้จากการขายและบริการเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวส่งผลให้ตัวรายได้จากการดาวเทียมเนี่ยในทั้ง ธุรกิจของไทยคม 5 6 7เนี่ยมีสัดส่วนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่อง การขยายตัวของโครงการของตัวโทรคมนาคมนะคะในลาวนะคะช่วยแบ่งส่วนแบ่งรายได้ให้ส่วนแบ่งกำไรให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ มีการรับรู้กำไรจากการขายเงินลงทุนในซีนาโทนเนี่ยในช่วง quarter 2กับ quarter 3นะคะก็ลดผลขาดทุนของตัวชดเชยนะคะผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้าไปได้นะคะ ในปี 59 นี้เราก็มองว่าจะได้ส่วนช่วยจากตัวค่าเช่าของตัวไทยคม 6 ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็การที่นำไทยคม 8 เข้าสู่วงโคจรก็จะเริ่มเข้ามามีรายได้เข้ามาในบางส่วนเข้ามาด้วยนะคะ เราแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่32บาทนะคะโดยที่มองปัจจัยก็คือเรื่องผลประกอบการของตัวปี 59 ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ลูกค้า IP Star นะคะหรือไทยคม 4 เนี่ยก็คาดว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นปัจจุบันมี utilization rate อยู่ที่ 58% นะคะ ก็มองว่าจะมีลูกค้าจากอินเดียแล้วก็อินโดนีเซียเพิ่มมากขึ้น ส่วนในตัวไทยคม 6 เนี่ยก็ ตัว utilization rate เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่ที่ 66% นะคะแต่ก็มองว่าจะมีแนวโน้มที่กลับมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ตัวเอราวัณนะคะเอราวัณนี่ก็ตั้งเป้านะคะว่าจะเป็นใน5ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นโรงแรมชั้นนำนะคะในกลุ่มอาเซียนนะคะในไทยแล้วก็ในกลุ่มอาเซียนนะคะ โดยที่ จะมองว่าจะ คาดหวังรายได้เนี่ยที่จะมีการโกรทในข้างหน้าเนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 11% นะคะใน5ปีข้างหน้านะเน้นการขยายแบรนด์ของ Hop In นะคะเป็นหลักนะคะทั้งในและก็ต่างประเทศแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะมีให้ครบ50แห่งนะคะในไทยแล้วก็20แห่งในฟิลิปปินส์นะคะ ในส่วนของแบรนด์อื่นก็ยังเห็นการขยายของสาขาได้บ้างนะคะ ก็ในการลงทุนของตัว ที่ฟิลิปปินส์นะคะก็มองว่าจะเริ่มรุกให้มากขึ้นนะเพราะเราเล็งเห็นการเติบโตของตัวท่องเที่ยวในประเทศนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะใกล้เคียงกับประเทศไทยนะคะ ทางฝ่ายมองคาดรายได้อนาคตเนี่ยจะไม่หวือหวาแต่มองว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะดีขึ้นนะคะหลังจากแผน5ปีเสร็จสิ้นแล้วนะคะ โดยที่ยังคาดประมาณการกำไรในปี 59 อยู่ที่ 290 ล้านบาทนะคะ อิงสมมติฐานก็คือมีการเปิด Hop In ในฟิลิปปินส์ 1 แห่งนะคะ แล้วก็จะดูว่าผลที่เปิดออกมาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็วางแผนที่บริษัทตั้งเป้าไว้ก็คือ 20 แห่งในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ ซึ่งถ้าเป็นไปตามแผนแล้วใน 5 ปีข้างหน้ารายได้ก็จะเติบโตได้ระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่สูงมากนักนะคะ เพราะว่ารายได้จากกลุ่ม Hop In ยังมีสัดส่วนเพียงแค่ 16% ของรายได้รวมนะคะ ถ้ามองจากตัวราคาพื้นฐานแล้วเนี่ยที่ 5 บาทนะคะ ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะ มี Capital Gain ประมาณ 28% นะคะ มาในส่วนของ News นะคะ ก็มีตัว Big C นะคะ ก็กำไร Quarter 4 ประกาศออกมานะคะ ต่ำกว่าที่คาด 6.8% นะคะ โดยมีกำไรอยู่ที่ 1,238 ล้านบาท สาเหตุหลักที่ Gross อยู่ที่มาตัว Gross Margin นะคะ ที่ 13.9% นะคะ แม้ว่าจะดีขึ้นนะคะ จาก 12.9% Q on Q แต่ถ้าเทียบกับ Year on Year นี่ก็ต่ำลงนะคะ แล้วก็ต่ำกว่าที่คาดไว้ด้วยนะคะ คือคาดไว้ที่ 15.2% กำไรปี 58 อยู่ที่ 6,998 ล้านบาท ลดลง 4.7% Year on Year นะคะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าจากยอดค้าปลีกที่ลดลงประมาณ 1.8% Same Store Sales Growth นี่ลดลงไป 3% นะคะ Gross Margin ก็ ลดลงด้วยเช่นกันนะคะ ทางฝ่ายแนะนำเพียงถือนะคะ แม้ว่าราคาหุ้นเนี่ยสูงกว่ามูลค่าพื้นฐานที่ 224 บาท แต่เนื่องจากกรุ๊ปคาสิโนเนี่ยได้ประกาศขาย Big C ที่ถือหุ้นอยู่ 58.6% ให้กับกลุ่มของคุณเจริญนะคะ หรือ TCC นะ ก็จะทำที่ราคา 252.88 บาทต่อหุ้นนะคะ ก็ทำให้คาดว่าจะต้องมีการทำ tender offer หุ้นที่เหลือต่อไป ดังนั้นทิศทางของราคาหุ้นก็คงจะยังยืนเหนืออยู่ราคานี้ได้นะคะ มี news อีกตัวคือโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ BDMS นะคะ คาดว่า quarter 4 กำไรจะอ่อนตัวลง อันนี้ก็เป็นไปตาม low season อยู่แล้วนะคะ ถ้าเทียบกับ quarter 3 นะคะ แต่ก็มองในทิศทางที่ดีขึ้น เนื่องจากมีผลตัวของตัวโรงพยาบาลในเครือนะคะ ที่เปิดใหม่ ก็เริ่มมีผลประกอบการที่ดีขึ้นนะคะ ตัว quarter 4 เนี่ยก็คาดการรายได้นะคะอยู่ที่ 15,889 ล้านบาทนะคะ แล้วก็มอง quarter 4 กำไรอยู่ที่ 1,905 ล้านบาทนะคะ คงทั้งปีเนี่ยก็คาดไว้อยู่ที่ 7,731 ล้านบาท ส่วนผลประกอบการปี 59 เนี่ยก็มองรายได้โตต่อเนื่องนะคะ คาดตัวรายได้โตขึ้น 9.6% year on year นะคะ อยู่ที่ 65,976 ล้านบาทนะคะ แล้วก็มองทิศทางดีขึ้นในเรื่อง EBITDA margin นะคะ แล้วก็คาดกำไรสุทธิอยู่ที่ 8,831 ล้านบาท ก็มองโตขึ้น 13.6% year on year แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานที่ 23 บาท 50 สตางค์นะคะ ในส่วนของตัว SAT นะคะ ก็ คาดกำไร quarter 4 ก็จะโตโดดเด่นนะคะ ยอดขาย จะลดลงประมาณ 5.4% Q on Q นะคะ ที่ประมาณ 2,142 ล้านบาทตามการชะลอตัวของภาคการผลิตรถยนต์นะคะ Gross Margin ก็จะลดลงนะคะมาอยู่ที่ประมาณ 14.9% เทียบกับ 19% ใน quarter 4 ของปีที่แล้วนะคะแล้วก็ลดลงถ้าเทียบกับ quarter 3 ด้วยเช่นกัน กำลังการผลิต การใช้กำลังการผลิตหรือ utilization rate เนี่ยอยู่ที่ 60% นะคะลดลงจาก quarter 3 ที่ 65% นะคะคาดการกำไรสุทธิยังทรงตัวนะคะอยู่ที่ประมาณ204ล้านบาท สำหรับตัวทั้งปีเนี่ยก็คาดกำไรอยู่ที่643ล้านบาทนะคะอันนี้ปรับขึ้นมาจากเดิมที่610ล้านบาทส่วนปี59นะคะก็คาดว่าจะมีรายได้อยู่ที่ 8,955 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 3.5% year on year นะคะ โดยที่มองว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยจะมีมูลค่าที่มีมูลค่า100-200 ล้านบาทจะเพิ่มเข้ามาแล้วก็มี General Forging นะคะเข้ามาเต็มปีนะคะมีการควบคุมการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างขององค์กรนะคะก็คาดว่าจะทำให้ผลการดำเนินงานเนี่ยดีขึ้นนะคะมองกำไรอยู่ที่694ล้านบาท Gross Margin ก็ปรับตัวดีขึ้นแนะนำทยอยซื้อนะคะอิง PE ที่11เท่าราคาพื้นฐาน 17.90 บาทต่อหุ้นนะคะ ปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานวันนี้สวัสดีค่ะ